อ่า ความเร็วก็อยู่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ วันนี้จะมาทดสอบให้ดูนะครับสำหรับคนที่มีระบบสูบมือและยัง สงสัยหรือว่ามีคำถามอยู่นะครับว่า มันจะขับออกไหมนะครับ ก็ว่าเปลี่ยนแปดมิลแล้วมาเป็นเบอร์สองก็จะ ขับไม่ออกนะครับก็จะหมดตังค์เปล่าๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ ซื้อมามันก็ราคาแพงอยู่นะครับ ตัวนี้ถังเป็นถัง เหล็กกล่องสองคูณหนึ่งนะครับ สองคูณหนึ่งคูณหนึ่งประมาณนั้นนะครับ เอ่อความยาวก็ประมาณสองนิ้วสองนิ้วนิดๆไม่ถึงครึ่งนะครับ อัดไว้ประมาณสิบ สิบทีแค่ทดสอบนะครับพอดีมัน จะให้ดูว่ามันออกไม่ออกนะครับแค่สิบทีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ท้ายมันอัดยากนะครับ เป็นเบอร์สองน้ำหนัก ลูกสิบแปดเกนนะครับ ใส่ ทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะวัด ด้วยนะครับว่ามันความเร็วมันได้เท่าไหร่นะครับ สิบกว่าทีครับ เผื่อใครที่กำลัง ลังเลอยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นเบอร์สอง ที่มีระบบสูบมืออยู่นะครับ ทดลองครับเดี๋ยวล็อกดีๆก่อน อ่า ความเร็วก็อยู่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ครับขับออกแน่นอนครับ ถังนี้ ถ้าจะให้ความเร็วขึ้น สักสี่ร้อยก็ประมาณ สิบเจ็ด ห้ามต่ำไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดถึงยี่สิบนี่จะได้ความแรงขึ้น สี่ร้อยเลยสามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยนะครับ ถ้าใครใช้ถังใหญ่แน่นอนครับไม่ต้องห่วง มันไหวแน่นอนครับ ตัวนี้ถังขนาดแค่นี้นะครับ เล็กๆแค่นี้ นี่ผมทดสอบกับ แค่ความเร็วสามร้อยสี่สิบนะครับ สิบเอ็ดที นะครับ ก็ไม้ไม้อัดตัวนี้นะครับ เข้าประมาณนี้ครับ ฝัง เอาฝังเลย นะครับ เผื่อใครที่ ลังเลอยู่นะครับ อยากจะอัพจากแปดมิลนะครับ ก็ถ้ามีลำแปดมิลอยู่แล้วแล้วก็ไป เปลี่ยน ชุดเข็ม เปลี่ยนชุดเข็มแบบนี้นะครับเป็นชุด ช่องโหลดเป็นเบอร์สอง ก็จะมีชุดทองเหลืองอยู่ข้างใน เป็นตัวป้อนลูกนะครับ แล้วก็ ลำ เกลียว เบอร์สองข้างในครับ แต่ว่าเวลาเลือกลำถ้าใช้กับ สูบมือก็ต้องเป็นลำที่ มาตรฐานหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าลำไม่มาตรฐานนี่มันจะเขาขัดมาให้ดีมันจะ ลูกมันจะฝืดจะแน่นนะครับถ้าลำมาตรฐานนี่มันจะ กินเกลียวแบบพอดีครับ